ต่อไปเชิญท่านมานพครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับจริงๆแล้วผมเป็นคนภูเขาบนดอยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องทะเลเนี่ย คือผมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องฐานทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเนี่ยผมคิดว่ามันมีจุดที่สำคัญเนี่ย ตรงเดียวกันก็คือเรื่องระบบอำนาจตัดสินใจครับท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยกับ ข้อเสนอนะครับที่เป็นข้อสังเกต ในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ข้อสังเกตต่อหน่วยงานผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ย กรรมาธิการนะครับที่มีทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายวิชาการนะครับได้ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกระบวนการวิชาการเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นรายงานที่มีความหมายนะครับ ผมคิดว่าฐานทรัพยากร จำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ย ฐานทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องอากาศเรื่องผู้คนและวัฒนธรรมเนี่ยมันคือต้นทุนทั้งหมดครับท่านประธาน ถ้าหากว่า ระบบบริหารจัดการและระบบตัดสินใจเนี่ย มันมีปัญหาผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นที่บนดอยไม่ว่าจะเป็นที่ทะเลไม่ว่าจะอยู่ในภาคกลางจะอยู่ในรูปแบบไหนเนี่ยมันมีปัญหาหมดเลยครับท่านประธานครับ เมื่อกี้ก็ฟังจากอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการประกาศ ปิดอ่าวมาหยานี่นะครับผมก็มีโอกาสได้ไปครับ ค่อนข้างที่จะมีคนแออัดมากเลยนะครับผมคิดว่าอันนี้เรื่องของการ กำหนดว่าจำนวนคนที่จะเข้าไปเนี่ยจะต้องเท่าไหร่เนี่ยในแง่ของระบบนิเวศก็ต้องคิด นะครับในแง่ของ เศรษฐกิจก็ต้องคิดในแง่ของผู้คนในพื้นที่ก็ต้องคิดเพราะนั้นก็คือถ้าหากว่า เราดูในระบบอำนาจการตัดสินใจผมคิดว่าประกาศนี้มาจากใคร มาจากผู้ถือกฎหมายอยู่ที่อธิบดีใช่หรือไม่ อยู่ที่ปลัดกระทรวงใช่หรือไม่ และมันมีหลายประกาศอีกนะครับแล้วก็แผนงานของกระทรวงการท่องเที่ยวอีกคือว่าแผนโปรโมทเนี่ยใครเป็นคนประกาศอีก ผมคิดว่าอันนี้คือทั้งหมดที่ผมพยายามจะอภิปรายให้เห็นภาพนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับเรื่องนี้ผมคิดว่าส่วนที่ผมอยากจะเพิ่มเติมให้กรรมาธิการว่า เป็นข้อสังเกตข้อเสนอเพิ่มเติมครับว่าระบบการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นช้างป่าที่จันทบุรีหรือกุยบุรีนะครับถ้าระบบตัดสินใจมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นปัญหาทั้งหมดเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่พื้นที่ครับมันไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ที่ดินป่าไม้ที่เชียงใหม่มันก็อยู่ที่เชียงใหม่ นะครับหาดมาหยาอยู่กระบี่ต้องให้คนกระบี่และผู้คนที่เกี่ยวข้องในกระบี่ตัดสินใจ ประเด็นนี้จึงสำคัญมากครับ การกระจายอำนาจหรือว่าการให้พื้นที่เป็นคนตัดสินใจนะครับเป็นเรื่องสำคัญครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าผู้คนที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยที่สุดเท่าที่ฟังจากกรรมาธิการ ได้รายงานนะครับ หนึ่งชุมชนพื้นที่ นะครับมีทั้งชาวประมงมีทั้งคนที่จะต้องดูแลบ้านพักคนที่จะต้องขับเรือ นะครับ นักธุรกิจ ที่จะต้องไป เอานักท่องเที่ยวเข้าไปเอาเม็ดเงินเข้าไปหาชุมชน นักอนุรักษ์นะครับที่เป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับและผู้ถือกฎหมายที่จะต้องดูแลข้อกฎหมายต่างๆเหล่านี้ 3-4 กลุ่มเนี่ยผมคิดว่าหลายคนบอกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านี้ผมคิดว่าพื้นที่กลางที่พวกเขาจะมีอำนาจตัดสินใจนี่อยู่ตรงไหน ชาวประมงจะไปมีอำนาจตัดสินใจอยู่ตรงนั้นยังไงคนขับเรือจะมีอำนาจตัดสินใจยังไง ฟังจากกรรมการเมื่อกี้บอกว่าปิดก่อนที่ ปิด3วันนะฮะหมายความว่าประกาศ3วันแล้วก็ปิดเลยนะครับแล้วคนที่เตรียมตัวนี่จะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าการออกแบบกลไกการตัดสินใจนะครับ ต้องมาจากทุกภาคส่วนนะครับและจะต้องมีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดในพื้นที่ ผมเรายกตัวอย่างนะครับท่านประธานถ้าคนกระบี่และคนที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับได้ตัดสินใจว่าเราจะปิดช่วงไหนเราจะทำอะไรนะครับเราก็เอาแผนงานตรงนี้นะครับก็ส่งให้ททท.ส่งให้คนทั้งประเทศได้รู้ว่าถ้าจะมาที่ อ่าวมาหยาเนี่ยจะต้องเตรียมตัวช่วงเดือนไหน การปิดอย่างนี้นะครับเป็นการปิดโดยใช้อำนาจผู้ถือกฎหมายนะครับไม่ได้มาจากการมีส่วนร่วม นะครับคณะกรรมการแผกที่ว่านะครับ ของอุทยานผมคิดว่าอาจจะมีผู้คนหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียน้อยเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายที่ต้องออกมาคือในเรื่องการบริหารพื้นที่พิเศษอย่างเงี้ยครับ เรายังมีเศรษฐกิจพิเศษเรายังมีคณะกรรมการพิเศษเรื่องนี้ถ้าพื้นที่นะครับตั้งแต่ท่านผู้ว่าหัวหน้าอุทยาน พี่น้องชาวประมงพี่น้องที่ดูแลท่องเที่ยวผู้ประกอบการธุรกิจนะครับก็ตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วก็ทำแผนเป็นรายปีแล้วประเมินสถานการณ์เป็นรายช่วงรายช่วงไปเป็นรายไตรมาสไตรมาสไปผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับทั้งหมดที่ ผมได้อธิบายนะครับท่านประธานครับไม่ได้หมายถึงอ่าวมาหยาที่เดียวครับ มันหมายถึงการบริหารจัดการทรัพยากรไม่ว่าดินน้ำป่าอากาศและวัฒนธรรมและผู้คนนะครับจำเป็นจะต้องกระจายอำนาจให้คนในพื้นที่ได้ตัดสินใจนะครับ ใช้กลไกนี้ครับ มันจะทำให้การสร้างสรรค์ทั้งเศรษฐกิจผู้คนและก็การทำให้ คุณค่าเนี่ยนะครับทั้งมิติเรื่องเศรษฐกิจและก็มิติเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยมันไปด้วยกันครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาท่านประธานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ